มิตรเปรียบเสมือนเข็มทิศ ทิศทางชีวิตอยู่ที่ปลายนิ้ว เคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมบางช่วงของชีวิตเรา ถึงรู้สึกเจริญรุ่งเรือง ใจสงบ แต่บางช่วง กลับรู้สึกมืดแปดด้านและว้าวุ่นใจ แน่นอนว่า ส่วนหนึ่งมาจากตัวเรา แต่อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือ คนที่เราอนุญาตให้เดินเข้ามาในชีวิตครับ ในทางธรรม ท่านเปรียบมิตรภาพเป็นเหมือนเข็มทิศ ถ้าเข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือ เราก็เดินทางถูก แต่ถ้าเข็มทิศเพี้ยนชี้ลงเหว ต่อให้เรามีพละกำลังมากแค่ไหน เราก็กำลังเดินไปสู่ความหายนะโดยไม่รู้ตัว มีพุทธพจน์บทหนึ่ง กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า การไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันสูงสุด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะความคิดและพลังงานของคนเรานั้น ติดต่อกันได้ เหมือนกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็น ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ชอบบ่น ชอบจับผิด ไม่นานนะ คุณจะเริ่มมองเห็นโลกในแง่ร้ายตามเขา แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ขยัน มีเมตตา และมองโลกตามความเป็นจริง ใจคุณจะค่อยๆถูกยกสูงขึ้น ตามสภาพแวดล้อมนั้นๆ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย การเลือกคบคน จึงไม่ใช่เรื่องของการดูถูกใคร หรือการแบ่งชนชั้น แต่มันคือ การเลือกความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองครับ เพราะเรามีเวลาจำกัด และมีพลังงานจำกัด เราจึงต้องเลือกวางหัวใจไว้ในที่ที่ปลอดภัย และอยู่ใกล้กับคน ที่ช่วยเติมไฟแห่งความดี ในตัวเราให้โชติช่วงขึ้น เข็มทิศชีวิตของคุณตอนนี้ กำลังชี้ไปทางไหนครับ คนที่คุณสนทนาด้วยบ่อยที่สุด 5 คนแรกในชีวิต เขาพาคุณไปสู่ความสงบ หรือพาคุณไปสู่ความวุ่นวาย ในบทนี้ ผมอยากให้คุณลองสำรวจ วงกลมความสัมพันธ์ของคุณดูครับ ไม่ต้องรีบร้อนตัดใครออกไป แต่ให้เริ่มมีสติ ที่จะเลือกว่าจะให้ใครมีอิทธิพลต่อความคิดคุณมากที่สุด เพราะจำไว้นะครับ เพื่อนที่คุณคบจะเป็นกระจก สะท้อนอนาคตที่คุณจะเป็น หายใจเข้าช้าๆ และตั้งปณิธานกับตัวเองว่า จากนี้ไป ฉันจะเลือกเดินเคียงข้าง ไปกับมิตรที่ช่วยชี้ทางสว่าง และฉันเองก็จะฝึกตนให้เป็นเข็มทิศที่ดี ให้กับผู้อื่นเช่นกัน คนพาลในคราบมิตร รู้หน้าไม่รู้ใจ การแยกแยะคนพาลออกจากชีวิต ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปครับ เพราะบ่อยครั้ง คนพาลไม่ได้มาในรูปแบบของศัตรูที่ถืออาวุธ แต่มาในคราบของมิตร ที่เดินอยู่ข้างๆเรานี่เอง ในทางธรรม ท่านได้แบ่งมิตรเทียม หรือมิตรปอกลอกไว้ 4 ประเภท เพื่อให้เราใช้เป็นแว่นขยายส่องดูหัวใจคนครับ ประเภทที่ 1 คนปอกลอก คนประเภทนี้คบกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวครับ ยามเรามั่งมี เขาจะล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ยามเราลำบาก เขาจะเป็นคนแรกที่หายตัวไป เขาให้เพียงน้อย แต่หวังผลตอบแทนมหาศาล และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาคบเราเพียงเพราะเขายังใช้ประโยชน์จากเราได้เท่านั้น ประเภทที่ 2 คนดีแต่พูด มิตรประเภทนี้ จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ ให้เราด้วยปากเสมอครับ เขาจะพูดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วว่า เสียดายที่ไม่ได้ช่วย หรือพูดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ด้วยคำสัญญาที่สวยหรู แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือช่วยจริงๆ เขามักจะอ้างเหตุผลสารพัดเพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบเสมอ ประเภทที่ 3 คนหัวประจบ นี่คือมิตรที่ดูเหมือนจะดีที่สุด แต่กลับอันตรายที่สุดครับ เพราะเขาจะเห็นดีเห็นงามไปกับคุณทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำผิดหรือทำถูก เมื่อคุณทำชั่วเขาก็สนับสนุน เมื่อคุณทำดีเขาก็เยินยอเกินจริง แต่ลับหลัง เขาอาจเป็นคนแรก ที่เอาเรื่องของคุณไปขยายความต่อในทางเสียหาย เพราะเขาคบคุณด้วยความเกรงใจหรือความกลัว ไม่ใช่ด้วยความจริงใจ ประเภทที่สุดท้าย คนชวนไปในทางเสื่อม เพื่อนประเภทนี้จะคอยจูงมือคุณ ให้เดินย้อนกลับไปในที่มืดครับ เขาจะชวนคุณดื่มเหล้า เที่ยวกลางคืน มัวเมาในอบายมุข หรือชวนให้ทำเรื่องผิดศีลธรรม โดยอ้างว่าไม่เป็นไรหรอก หรือใครๆเขาก็ทำกัน เขาไม่ได้หวังให้คุณเจริญ แต่เขากำลังชวนคุณให้ไปร่วมชะตากรรมที่ล่มจมกับเขา การรู้จักมิตรเทียม ทั้งสี่ประเภทนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราไปชี้หน้าด่าว่าใครครับ แต่มันคือการตื่นรู้ เพื่อให้เราถอยห่างออกมาอย่างมีสติ เหมือนคนเห็นหลุมลึกที่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ถ้าเราไม่รู้ เราอาจจะเดินตกลงไป แต่เมื่อเราเห็นแล้ว เราก็แค่เดินเลี่ยงออกมา ลองสำรวจรอบตัวคุณดูนะครับ มีใครในสี่ประเภทนี้ ที่กำลังดึงพลังงานชีวิตคุณไปหรือเปล่า การปลดทุกข์ที่เห็นผลเร็วที่สุดอย่างหนึ่ง คือ การกล้าตัดคนที่จะพาเราไปสู่ความทุกข์ออกไปจากใจ เพราะใจของคุณมีค่าเกินกว่าจะให้ใครก็ได้มาเหยียบย่ำ และชีวิตของคุณมีค่าเกินกว่าจะเอาไปเสี่ยงกับทางที่มืดมน เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่า มิตรภาพนั้นทรงพลังเพียงใด มันเป็นได้ทั้งเข็มทิศที่พาเราไปสู่แสงสว่าง และเป็นได้ทั้งสมอเรือ ที่ฉุดรั้งเราไว้ในวังวนแห่งความทุกข์ การจำแนกคนพาลในคราบมิตร ไม่ใช่การสร้างกำแพงกั้นตัวเองออกจากโลก แต่มันคือการสร้างรั้วให้กับหัวใจ เพื่อให้เฉพาะสิ่งที่ดี และคนที่ดี ได้เข้ามาเติบโตในชีวิตเราเท่านั้น หากวันนี้คุณพบว่า รอบตัวคุณเต็มไปด้วยเข็มทิศที่บิดเบี้ยว อย่าเพิ่งตกใจหรือเสียใจไปครับ ก้าวแรกของการปลดทุกข์คือ การตื่นรู้ เมื่อคุณเห็นความจริงแล้ว พลังในการเลือก จะกลับมาอยู่ในมือคุณอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใคร แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน ระยะห่างระหว่างเขากับใจของคุณ จำไว้นะครับ การอยู่คนเดียวอย่างสงบ ยังดีกว่าการอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก ที่พาเราไปในทางเสื่อม เพราะในความสันโดษนั้น เราจะมีโอกาสได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนที่สุด และนั่นคือตอนที่เราจะได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเอง ขอให้คุณมีความกล้า กล้าที่จะวางความสัมพันธ์ที่หนักอึ้ง ขอให้คุณมีปัญญา ที่จะมองเห็นเนื้อแท้ของมิตรภาพ และขอให้คุณมีเมตตา ที่จะส่งต่อพลังงานดีๆ เพื่อดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิต เพราะชีวิตที่พ้นทุกข์ ไม่ได้เริ่มที่การมีทุกอย่าง แต่เริ่มที่การไม่มีคนพาลในใจ และมีกัลยาณมิตรร่วมเดินทาง ขอให้การเลือกของคุณในวันนี้นำพาคุณไปสู่ความสงบเย็นในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ